อย่างที่ทราบกันดีว่าผู้ผลิตรถจีนทุกวันนี้ต่างรุกคืบตลาดรถ EV และกำลังแผ่พังพานไปยังตลาดโลกอีกด้วย ซึ่งผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจ แต่ด้วยการรุกตลาดที่แรงและรวดเร็วของ EV จีนนั้นทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำจากญี่ปุ่น ต้องประกาศแผนปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2023 ที่ผ่านมา Honda Motor ได้ประกาศแผนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ทั้งหมด โดยใจความหลักคือ ตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไป จะแนะนำรถ EV จำนวนมากอย่างรวดเร็ว ทั้งในตลาดอเมริกาเหนือ จีน และญี่ปุ่น โดยในแผนดังกล่าวไม่ได้ระบุเกี่ยวกับตลาดอาเซียนมากนัก แต่เชื่อว่า Honda ต้องขยับเขยื้อนรถ EV ให้เร็วขึ้นทั่วโลกเช่นกัน และมีสิ่งหนึ่งที่น่าปรบมือก็คือ Honda กำลังพัฒนาแบตเตอรี่เจเนอเรชันใหม่ให้มีความหลากหลายมากขึ้น เช่น Liquid Lithium Ion Semi Solid State จนถึงขั้น Solid State เต็มตัว และหรือระบบการพัฒนาซอฟต์แวร์อันเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนฮาร์ดแวร์ โดย Honda กำลังปั้นระบบปฏิบัติการหรือ OS สำหรับรถ EV แพลตฟอร์มใหม่ E&E ที่พัฒนาสำหรับรถขนาดกลางและใหญ่ พร้อมทั้งยกระบบการจัดการการผลิต และจัดหาเซมิคอนดักเตอร์ที่มีประสิทธิภาพ คุณโทชิฮิโร่ มิเบก CEO Honda Motor กล่าวยอมรับกับสื่อมวลชนว่า Honda กำลังเดินตามหลังบริษัทรถจีน ซึ่งบริษัทรถจีนนั้นก็พัฒนารถ EV ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว โดย Honda อาจจะกลับเข้าร่วมฝีเท้าสู้กับ EV เจ้าอื่นได้ทันเมื่อถึงปี 2025 พร้อมทั้งยังกล่าวอีกด้วยว่าผู้บริหาร Honda รู้สึกแปลกใจ เมื่อแบรนด์รถจีนต่างพากันจัดแสดงรถ EV คับคั่งเต็มเหนียวมากในงาน Auto Shanghai 2023 ในขณะที่ผู้ผลิตรถญี่ปุ่นกลับมีโชว์ EV SUV รวมกันแค่ 3 รุ่นในปีนี้เท่านั้น คุณมิเบกกล่าวยอมรับว่าค่ายรถจีนก้าวล้ำนำหน้ามากกว่าที่เราคิดไว้ และให้คำสัญญาว่า Honda จะสู้กับ EV จีนอย่างแน่นอน หากไม่สู้ Honda ต้องแพ้แน่ๆ ซึ่งทางบริษัทรู้ตัวว่ายังล้าหลังกว่าคู่แข่งไปอีกเล็กน้อย แต่บริษัทก็พร้อมมุ่งมั่นพลิกสถานการณ์ และเขายังแสดงความคิดเห็นอีกด้วยว่า ในระหว่าง 2 ปีที่โลกถูกตัดขาดจากวิกฤตโควิด มันก็อาจเป็นเวลาที่เพียงพอที่ทำให้บริษัทรถจีน สามารถเร่งพัฒนาเทคโนโลยี EV ได้อย่างรุดหน้าได้ ตามการรายงานข่าวของสำนักข่าว Automotive News ระบุว่า ความน่าสนใจของรถยนต์ใน Auto Shanghai 2023 ก็คือ ค่ายรถจีนรุ่นล้วน จนมีบางรุ่นต้องต่อแถวต่อคิวเข้ารับชมกันเลยก็คือ BYD ยังหวังรถซุปเปอร์พรีเมียม ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับการยอมรับของ Honda ในครั้งนี้ครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลย